พอมาถึงมุมปั๊บเราหยุดดูแล้วก็วนมาถึงมุมปั๊บหยุดดูแมงมุมก็แค่ฟังเสียงครับก่อนจะปาเนี่ยฟังเสียงเขาน่ะจะเอ๋ก็ปิดใส่ครับเพราะเขาโยนแน่นอนครับแค่นี้ครับไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสครับเวลาเราเจอมันก็ชิลครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NAKLASไลฟ์ลืม channel ตัวเองนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Home Sweet Home ครับใครไม่ Home โง่ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับใครจุกยังไม่เป็นนะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับเด็กๆน้องๆพี่ๆหนูๆที่กำลังมึนเมามึนและเล่นแล้วแพ้แล้วรู้สึกว่าพลังและแรงบันดาลใจของเกมนี้มันไม่ได้เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันใช้ทีมเวิร์คค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่ skill play ของเราก็ต้องเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกๆคนในการจุกแบบ Easy Room นะครับในด่านใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจุกหม้อหรือผีตัวใหม่กันไปเลยนะครับสำหรับผีพายนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเทคนิคในการรับมือกับผีพายได้อย่างไรและจะมีวิธีการวิ่งแมสนะครับเวลาจู๊กับผีตัวไหนอย่างไรบ้างครับผมไป let's go เอาละครับผมเมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับด่านใหม่หรือว่าด่านไหนทุกๆด่านนะ อ่าผมจะแนะนำให้ทุกคนเปิดประตูทิ้งเลยนะครับแล้วก็ขิงเลยกูเปิดหนึ่งบานกูเปิดสองบานกูเปิดสามบานเพราะว่านะครับผมจะบอกไว้เลยว่าผีเนี่ยจะพยายามที่จะมาทำลายประตูพวกนี้และวิธีในการจุกนะครับผมเวลาเราเปิดประตูไว้เพื่ออะไรนะครับเวลาเราจะจุกเนี่ยเราจะพยายามวิ่งวนจนเขาทันเราแล้วเราจะกดปิดประตูครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับอ่ะเหมือนเช่นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะวนอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะดูข้างหลังไปครับถ้าเขาโผล่เห็นไหมเราก็จะไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยเขาจะพยายามทำร้าย อ่าเนี่ยเขาทำลายสิ่งกีดขวางใช่ไหมครับสมมุตินะเราวิ่งมาอย่างนี้ครับเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับเลี้ยง stamina นะพอถึงมุมแล้วก็ปล่อย stamina เลยครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จะวิ่งวนได้เรื่อยๆครับแล้วสังเกต stamina ล่างซ้ายเห็นไหมเราจะวิ่งวนได้เรื่อยๆเลยครับผมเนี่ยเราดูอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะพยายามไล่เออเขาจะไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆเห็นไหมครับเราก็กด stamina วิ่งไปเรื่อยๆครับพอเขาจะถึงแล้วเนี้ยเราค่อยปิดประตูใส่หน้าเขาครับเห็นไหมเขาจะตีไม่ได้ครับแล้วจะมีจังหวะให้เราฉีกแล้วก็รี stamina เนี่ยครับเราก็ทำอย่างนี้วนๆไปครับรอเขามาอีก เขาก็จะวิ่งไล่เราเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นตัวตีใกล้เนาะอันนี้ในในกรณีที่เราเจออ่าตัวตีใกล้นะครับเขาจะวิ่งเรื่อยๆเราก็พยายามวนพอมาถึงมุมปั๊บเราหยุดดูแล้วก็วนมาถึงมุมปั๊บหยุดดูแล้วก็วน มาถึงมุมปุ๊บเราหยุดดูเห็นไหม stamina เราไม่ทันแล้วเราก็รีบปิดประตูครับแต่ในกรณีที่ถ้าเราไม่ได้เปิดประตูไว้ในตอนแรกเนี่ยมันจะลำบากมากๆเลยครับ จะลำบากมากๆเลยสำหรับการที่ killer เนี่ยเขาจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะทำลายประตูหมดหลังจากนั้นเราวิ่งมาเนี่ยจะ surprise motherfucker เลยมาตรงกลางเดี๋ยวผมสอนวิธีการเล่นจู๊กเด็กของโอ่งนะครับผมโอ่งเนี่ยเราวิ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับมันจะ infinity loop ครับเขาจะโผล่มาไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ยเรามองเงี้ยโผล่ขวาใช่ไหมครับเราวิ่งปล่อย shift ไกลแล้วเราวิ่งปล่อย shift เพราะเขามี slow เห็นไหมครับพอ slow หายเราอย่าไปวิ่งปั๊บเห็นไหมครับ slow หายเราอย่าไปวิ่งปั๊บเห็นไหมครับแล้วก็เราก็วิ่งปั๊บพอมาถึงหลุมเงี้ยเขาจะตีเราใช่ไหมครับเราก็เข้าหลุมนี้ครับ อ่าเนี่ยเขาจะตีไม่โดนครับระหว่าง emotion เนี่ยแต่ถ้าเป็นผีพายอ่ะระวังเขาโยนฝั่งตรงข้ามมาด้วยนะครับผมจะไม่ไม่สอนใช้ bug นะผมจะไม่สอนใช้ bug แล้วเราก็มารอโอ่งเดิมครับแค่นี้เองครับเราก็จะใช้ได้แล้วนะครับและถ้า loop สองนะครับเกิดเราวิ่งพลาดหรือเราดันเล่นผิดแผนนะครับอ่านี่ตาเขาเริ่มแดงแล้วใช่ไหมครับกรณีที่มันนานอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเขาวิ่งมาแล้วแล้วเราเห็นแล้วเมื่อกี้มุมนึงเนี่ยปุ๊บเขาวิ่งมาแล้วนะครับและในกรณีที่เราวิ่งไม่ทัน stamina เราหมดหรือเราโดนอะไรก็ตามนี่ให้กระโดดลงฝั่งนี้ครับแล้วก็แอบตรงนี้ถ้าเป็นผีพายนะเขาจะโยนไม่ได้ครับแล้วก็ก็จะใช้แฟดเนี่ยไม่แฟดเขาก็จะเดินมาลงมาตรงนี้ครับจะมีวงเนี่ยเราก็ต้องวิ่งวงเนี่ยครับสวนกลับขึ้นไปอีกครับ วิ่งวิ่งวงเนี่ยครับกลับสวนขึ้นไปอีกแล้วก็จะเล่นโอ่งนี้ได้อีกครั้งครับเราก็จะมารอโอ่งนี้อีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นจุก infinity อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เราก็จะลงโอ่งนี้ วนไปเรื่อยๆครับซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะว่าให้มัน god สุดนะคือคุณมานี่เลยครับแล้วคุณก็วนนี่ครับวนให้สุดใจเลยแล้วก็ค่อยปิดประตูบานหนึ่งอ่าวนให้สุดใจเลยครับอ่าพอเขาพยายามไล่ปั๊บพอเราปิดประตูบานนี้อย่ายืนรอครับรู้แล้วว่าเขาทำลายเนี่ยเราไปเลยไปรอหน้าโอ่งครับนึกออกไหมอ่าพอเรามารอหน้าโอ่งเนี่ยเหมือนเดิมครับก็เข้า loop loop โอ่งไอ้เหี้ย loop โอ่งนรกเลยครับถ้ายังไม่แก้นี่เราก็จะเป็นจุกเด็กครับ เราก็จะไปวนใหม่ครับพอเราไปวนใหม่ทีเนี้ย เรียบร้อยเลยครับ พอวนใหม่รอบหน้าใช่ไหมครับสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับพอเราวนปั๊บรอบนี้เราจะไม่ไปที่เดิมอีกใช่ไหมเราก็ไม่เล่นประตูบานต่อไปเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันมีประตูสี่บานครับมีประตูสี่บานนึกออกไหมครับเนี่ยครับเราเล่นบานนี้ไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหมเรามาวนบานนี้ต่อครับเนี่ยครับเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงไอ้เหี้ยวนอยู่งั้นแหละวนจนเขาทันพอเขาทันเราปิดประตูบานนี้ปิดเสร็จใช่ไหมพอเริ่มทำลายแล้วก็กลับไปอยู่โอ่งอีกครั้งหนึ่งครับเขาก็จะเอานิ้วกลางแล้วก็ fuck you แบบนี้ครับผม อันนี้คือวิธีการวน infinity Loop นะครับ infinity infinity โอ่งนะครับคือเขาต้องเสีย skill เยอะมากในการไล่เราครับและสุดท้ายแล้วอ่าถ้าเล่นยามนี่แทบสเตนิ stamina ไม่หมดเลยนะครับผมโอเคมาครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับผีพายก่อนนะครับผีพายเนี่ยจะมีสองโหมดโหมดแรกคือเขาจะปาบอลครับผีพายลองโยนบอลไปอ่ามันจะเป็นปาบอลอย่างนี้ข้อดีก็คือปาระยะไกลครับแล้วก็แรงนะครับผมปาประมาณห้าครั้งเซอร์ตายนะครับผมไม่ต้องถึงตัวนะครับข้อเสียคือปาเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ อ่าปายากถ้าศัตรูเขาวนตัวครับแล้วเวลาเราสังเกตก่อนผีพายจะปาเนี่ยอ่ะ อ่าเนี่ยเราเราเราหมุนอย่างเงี้ยเขาจะปาไม่โดนใช่ไหมครับวิธีสังเกตก่อนจะปา ผีพายจะร้อง ทุกครั้งครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราดูอย่างนี้ครับ ร้องหลบครับ ร้องหลบครับคือร้องแล้วเขาจะล็อกเลยร้อง หลบครับผมอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยครับผมแล้วเวลาเราจะหลบครับเราหลบไปทางตัวเขา เนี่ยหลบมาทางตัวเขาครับเขาจะหมุนพยายามหมุนเพื่อจะปาเราครับทีเนี้ยจะไม่มีทางละที่เขาจะปาเราได้ครับแล้วให้เล่นใกล้โอ่งไว้ครับ น่ะเนี่ยเขาจะพยายามปาเราปายังไงก็ไม่โดนครับ คือเราต้องอ่านเขาไปเรื่อยๆครับวัดเชิงกันปุ๊บพอเขาพลาดเราก็มุดเลยครับเจอกันครับกูไปแล้วอารมณ์ประมาณนี้มา combo โอ่งอีกครับอีกรอบหนึ่ง อ่าอันนี้คือวิธีการสู้กับผีพายแต่ทีนี้แต่ทีนี้ในกรณีที่สองเนี่ยผีพายเขาจะมีอีกโหมดหนึ่งครับคือเขาจะกดตัว V แล้วเขาก็จะแปลงร่างเป็นโหมดตีใกล้ทีนี้ตีใกล้กับ stamina เนี่ยพอ combo กันแล้วเราจะวิ่งไม่ออกครับสิ่งที่เราควรถือเวลาเจอผีพายนะครับไม่ใช่ไม้หรืออะไรเราต้องถือขวด stamina ครับอ่ะลองแปลงร่างเลยครับ ทีนี้เราจะวิ่งหนืดครับแล้วก็เราจะไม่ทันเขาจะกินใช่ไหมเราต้องแดกไอ้ตัวนี้ครับเราวิ่งให้สุดเลยครับไปหาโอ่งหรือหาที่ safe zone หรือหาจุดกระโดดครับเพราะเขาจะมีเวลายี่สิบวิในการอยู่ในโหมดนี้ครับเราต้องกระโดดหนีไปเลยครับอ่ะรอเขารอเขาดูเชิงเขาแล้วก็ถือขวด stamina เราจะใช้ในตอนที่ stamina หมดนะครับเราก็จะวิ่งไปเนี่ยเห็นไหมนะหมดแล้วเนี่ยเขาออกออกโหมดแล้วครับเขาออกโหมดแล้วในกรณีที่สองที่เราเล่นยูรินะครับพอเขาเข้าโหมดเราแฟดเลยครับผม อ่าเนี่ยพอเราแฟดแล้วเรียบร้อยครับเขาก็จะฟันมั่วแล้วเขาก็จะเหลือเวลาอีกแค่สิบห้าวิครับแต่อีกสิบห้าวิเราดึงระยะมาเลยดึงรอไว้ก่อนอ่าให้เขาไกลประมาณนี้ครับถ้าเขาจะไล่ต่อเขาก็จะเหลืออีกสิบวิและน้อยลงไปเรื่อยๆครับอ่าแล้วเหมือนเดิมครับพอเขาจะเริ่มปาแล้วก็กลับประชิดตัววนอยู่แค่นี้ครับแล้วเขาก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับ อืมลองดูใหม่ครับมุมแคบๆอย่างเงี้ยต้องระวัง อันนี้ตาเขาแดงเห็นไหมมุมก็แค่ฟังเสียงครับก่อนจะปาเนี่ยฟังเสียงเขาน่ะเห็นไหมเขาจะปาเขาจะฟังเสียงตลอดครับ น่ะเห็นไหมมันจะปาไม่ได้ครับแล้วก็ปิดประตูได้ครับอ่ะปาเสร็จแล้วเปิดครับกวนส้นตีนไปเลยครับเพราะเขาแปลงร่างไม่ได้ครับเนี่ยเราทำอยู่แค่นี้ครับวนไปเลยครับวนวนหลังเขาเห็นไหมมาให้มาจุดบอดเสมอครับอ่ะอ่ะปิดแค่นี้ครับผมนี่คือเรากวนแค่นี้ครับเข้าตู้เนี่ยก็ตาไม่โดนแล้วครับคือตัวมันแบบมันก็เก่งอะครับถ้าคนเล่นเป็นแต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นมันก็ไม่เก่งอ่ะแล้วเขาโมโหแปลงร่างแปลงร่างกูโมโหแล้วไอ้ แปลงร่างโมโหแล้วแฟดครับผมเรียบร้อย เขินเลยเขินเลยครับเจอจักกะเนตรวงแหวนไปเขินเลยเราเลือกเลยครับว่าจะเล่นต่อเขาหรือจะหนีครับถ้าจะเล่นต่อเขาดึงครับดึงดึงระยะอ่ะเขาเห็นแล้วแล้วดึงระยะแล้วยังไงไล่ไม่ทันครับแล้วตอนนี้เราพยายามมองหาขวดขวด stamina ขวด stamina ไล่ไม่ทันเดี๋ยวเราก็วนโอ่งเนี่ยเขาไม่มีตีไกลอ่ะเขากลับมามีตีไกลแล้วปุ๊บเราโยกกลับมาประชิดตัวเขาเหมือนเดิมเนี่ยครับแค่นี้เองครับเราสู้กับผีพายเนี่ยยากครับจะฆ่าเรานี่คือเราต้องรู้เชิงเขาก่อนว่าเขาจะเล่นยังไงอันนี้คือเทคนิคการเล่นผีพายนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุกนะครับต่อมาครับผมอันนี้เป็นจุกเด็กอันที่สองนะครับผมเนี่ยครับเวลาเราไล่อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าผีก็ไล่อย่างนี้ปุ๊บเราปิดมุมเราพยายามปิดมุมเวลาเขาจะโยนปิดมุมเห็นไหมครับแล้วสุดท้ายแล้วเรามามารอตรงนี้ครับ เขาทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับตรงนี้คือจุดบอดที่สุดของผีพายแล้วครับผม safe zone นะครับสิ่งที่เขาจะทำอย่างเดียวคือหายตัวครับหายตัวแล้วเขาจะมีเวลาว่างสิบ สิบสี่วินาทีนะครับให้เราวนกลับไปอันนี้คือเขาหายตัวแล้วเรารู้แล้วว่าเขาจะจะหายตัวเนี่ยเห็นไหมครับเขาต้องรอสิบสี่วิครับ เนี่ยเราก็วิ่งไปอ่าแล้วแต่เราก็จะขึ้นลายไหนก็ได้ครับวิ่งมาแล้วก็ไปรอที่เดิมตรงนี้เลยครับแต่จุกนี่คือเราจะเสียเลือดอันเนี้ยหลอดนี่คือเรารอดไปแล้วอีกสิบสี่วิครับถ้าเขาจะลงเราก็วิ่งออกไปทางนู้นเลยครับแต่อย่าเล่นพื้นที่เปิดอย่างนี้นะเวลาเจอผีพายจะเอ๋ก็ปิดใส่ครับเพราะเขาโยนแน่นอนครับแค่นี้ครับไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสครับเวลาเราเจอมันก็ชิลครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าไป panic ครับหรือกลัวแล้วถ้าเรามีกล้องก็อย่าลืมใช้ตลอดครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับรออีกห้าวิครับคือเราดึงเวลาได้ตลอดเวลาเลยครับในในการเจอเขาเนี่ยเราดึงได้ตลอดเลยก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมและนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการจู๊กนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับผมผม main ยูริด้วยนะครับแล้วก็ชอบจู๊กมากเลยนะครับมีสองทางเลือกคือจริงๆแล้วเราเนี่ยจะเป็นคนพยายามเข้าไปขัดนะครับเหมือนเข้าไป trade หรือไปช่วยเพื่อนในการแบบใช้แฟลช หรือว่าใช้อ่า item นะครับในการช่วยเหลือซึ่งคนที่จะจู๊กดีอ่าจู๊กแล้วแบบมันช่วยได้เยอะเนี่ยก็จะมีหมดนะครับทั้งเป็นยามก็ได้ครับเลือกที่ stamina เยอะๆหรือไม่ก็เลือก skill ตัวช่วยเยอะๆครับอาทิเช่นอายูริก็ดีนะครับปาปา stun ก็ดีแล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับผมแต่ผมคิดว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็อ่าไม่น่าจะกลัวด่านพายน้ำแล้วครับด่านเนี้ยไม่น่าจะมีใครกลัวแล้วจนกว่าเขาจะแก้ meta มานะถ้าทีมงานได้ดูก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมผมจะคอยตามแก้แล้วกันนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับสาวกอา Home Sweet Home ครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับเจอกัน